สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีพิจิก ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิกนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคม ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่ะ งานเข้ามาเรื่อยๆ ไม่เยอะมาก อุปสรรคปัญหาที่ตัวเนื้องานมีบ้างเล็กน้อย คุณสามารถจัดการได้โดยง่ายค่ะ มีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งส่งผลดีต่อการเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานของคุณ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับเงินโบนัสเพิ่มเติม ช่วงนี้จะเป็นที่โปรดปรานของหัวหน้างานนะคะ แต่มีเรื่องที่ต้องระวังคือความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ไม่ถึงกับทะเลาะกันจนแตกหัก แต่อาจจะทำงานด้วยกันไม่ได้ราบรื่นเท่าที่คิดไว้ เน้นการพูดคุยกันเท่าที่จำเป็นพอนะคะ ชาวราศีพิจิกที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้มีโอกาสได้งานค่อนข้างสูงค่ะ เป็นงานที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีแบบที่คุณหวังไว้ และเงินเดือนดีด้วยค่ะ ส่วนชาวราศีพิจิกที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ตัวธุรกิจทำกำไรให้ค่อนข้างดีงามค่ะ แต่ทุกอย่างไม่ใช่ได้มาได้โดยง่ายนะคะ ต้องแลกกับความเหนื่อยของคุณ แต่เป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าค่ะ ปัญหาอาจมีบ้างในคนที่มีลูกน้อง คือลูกน้องทำงานไม่ได้ตามแผนที่คุณคิดไว้ค่ะ คนที่คิดจะขยับขยายธุรกิจหรือลงทุนเพิ่มเติมในช่วงเดือนนี้ ก็สามารถทำได้นะคะ การเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคม ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่ะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีรายได้เข้ามามากขึ้น หรือคนที่มีอาชีพเสริม เงินจากส่วนนั้นก็จะเข้ามามากเช่นกัน แต่ควรระวังเรื่องรายจ่ายฉุกเฉินที่จะมีเข้ามาด้วยนะคะ เป็นรายจ่ายที่จ่ายไปเพื่อค่ารักษาพยาบาลค่ะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคม ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ อาจมีบางช่วงที่คุณทั้งคู่ไม่เข้าใจกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง แต่เรื่องที่ทะเลาะกันส่วนใหญ่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ทำให้สักพักก็ดีกันแล้ว จึงไม่กระทบกับความสัมพันธ์มากนัก ความรักคนโสดของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคม ในเดือนนี้คนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสมนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาบ้าง แต่พอได้ทำความรู้จักกันแล้ว คุณกลับไม่โดนใจเท่าไหร่ค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีพิจิกระวังเกี่ยวกับปวดท้อง แล้วก็โรคกระเพาะนะคะ ถ้าชาวราศีพิจิกได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคให้โรงพยาบาลค่ะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ